เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมาทำงานศิลปะบนพื้นผนังแผ่นนี้นะครับโดยใช้สีนี้ครับสี Nippon Momento สีสร้างลวดลายรุ่น Sparkle Gold ผมก็จะจะทาใน feeling ของผมนะฮะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าสีเนี่ยมันมีคุณภาพในการที่จะทำ texture มันทำให้เกิดความรู้สึกบอกทาไปเรื่อยๆมันได้ feeling แต่ถ้า ทางบ้านที่ซื้อสีมาทำ basic ง่ายๆเพียงแค่ปะไปซ้ายไปขวาไปซ้ายกับขวารอย texture มันเกิดเองครับแต่นี้ผมทาไปผมก็สนุกกับผมก็อยากจะทำให้เป็นทีแรงๆแทนที่จะไขว้ไปไขว้มาก็ไปหาใช้สันมั่งใช้น้ำหนักของแปรงยี่ แปรงนี้มันมันต้องใช้เฉพาะกับสีเลยเขาสั่งเคาะมาเรียบร้อยไว้สำหรับทา texture โดยเฉพาะนะฮะเพราะนั้นง่ายสำหรับคนที่จะใช้ทำ texture เกี่ยวกับบ้านแทนที่จะ วอลเปเปอร์นะครับสีนี่ก็สร้าง texture ได้ ว้าเรียบร้อยแล้วแหมโดยใช้สีของ Momento ต่อไปเดี๋ยวเอาเฟอร์นิเจอร์มาวางดูซิว่ามันจะสวยขนาดไหน รอสักครู่ครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่ผมเตรียมไว้เรียบร้อยอยู่แล้วนี่เข้ากับบรรยากาศมากเลยนะครับแม่การทำงานศิลปะนี่ง่ายมากสำหรับวันนี้นะครับถ้ายังสงสัยอยู่แล้วก็ไม่ยากครับหนังสือ นี่ครับแม่หนังสือนี่มีสไตล์โฮมเปิดมาปั๊บนี่มีเรื่องราวเกี่ยวกับผมเนี่ยวันนี้นี่มีอย่างนี้ เข้าไปอ่านครับรับรองว่าคุณจะรู้เรื่องของสี Nippon Momento ได้อย่างชัดเจนนะครับสี Nippon Momento ความต่างสร้างสรรค์ได้ด้วยตัวคุณเองครับ